สวัสดีเจ้า วันนี้ก็พบกับช่องน้องโมคิดชาแนลแฮมแล้วนะเจ้า ป้อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็จะมากิน กับข้าวเจ้าตี้นะเจ้า มันก็จะมีฝอยทองนะเจ้า อันนี้เฮาซื้อมาจากร้านเค้กนะเจ้า จิ้นทอดยายเอยเจ้า จิ้นทอดยายเจ้า ข้าวเหนียวเจ้า ข้าวเหนียว แล้วก็ เดี๋ยวเรามากินกันเลยเจ้า นี่เจ้าจิ้นเจ้า เอาเข้าไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรากินของหวานทีหลังนะเจ้า <laughs> ส้อมบะคมเลย
ครบไปเลยเจ้า
เดี๋ยวเราก็จิ้มครบไปเลยเนี่ยเจ้า กินกับข้าวเจ้า
ใช้มือไม่ได้เจ้า ล้างมือได้
ล้ำมากเลยเจ้า เราขอกินให้เสร็จก่อนนะเจ้า <coughs> ขอน้ำหน่อยเจ้า
น้ำแดงเจ้าตีเจ้า
น้ำแดงไฮโลบอยนะเจ้า กินต่อเลยเจ้า <laughs> มีกระดาษทิชชู่อ่ะ หลังบ้านนะห้องครัวนั่นน่ะ นี่ก็คำสุดท้ายแล้วนะเจ้า เขาก็หมดไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะมากินของหวานกันนะเจ้า นี่เจ้าฝอยทองจากร้านเค้กเจ้า บ่ได้สปอนเซอร์นะเจ้า ยาวมากเลยเจ้า ขอน้ำหน่อยเจ้า หวานมากเลยเจ้า ลำแต้ๆเจ้า รสชาติหวานเจ้า ในปากก็จะกรอบๆหน่อยเจ้า ขอสุมาเจ้าตี่นะเจ้า ตีปกปักรักษาบ้านนี่นะเจ้า เพราะว่าบ้านเฮานี่มันมีพระเยอะเนาะ แล้วก็ เฮาบ่ได้ไปขโมยเจ้าตี่ที่ไหนมานะเจ้า เฮาทำเล่นกินเองนะเจ้า กำเมืองวันนี้ขอเสนอกำว่าสุมาเจ้า สุมา แปลว่าขอโทษเจ้า สุมาเจ้า สุมาเป็นว่าขอโทษเจ้า สุมาเตอร์เจ้า บ๊ายบาย